ทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีสายกาญจนบุรีไปทางสถานีน้ำตกผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าเจ็ดรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention please, attention please. Passenger of ordinary train number two five seven destination น้ำตก Wait for the line at platform one. Thank you. ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำตกไปทางสถานีธนบุรีค่ะผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นและลงที่สถานีนครปฐมโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีสายกาญจนบุรีไปทางสถานีน้ำตกทำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention please, attention please. Passenger of ordinary train number two five seven destination น้ำตก Wait for the line at platform one. Thank you. ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีต้นสำโรงสถานีท่าแฉลบสถานีนครชัยศรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานี นครปฐม ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please, welcome to Nakhon Pathom Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งณขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สองห้าเจ็ด ผู้โดยสารที่ลงมาทำภารกิจด้านล่างขอให้ท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สองห้าเจ็ด ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สองห้าเจ็ด มาออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถพระราชวังสนามจันทร์ สถานีคลองมะเดื่อสถานีคลองบางตาลเป็นสถานีต่อไปค่ะ